ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู
ไม่เป็นดังฝัน สาวสอบพนักงานราชการครูติดอันดับ1แต่ 3 วันชื่อหาย ด้านผอ.อ้างไม่หยุดทำเอาพี่หนุ่มกรรชัยถามจะขอโทษน้องยังไง การขอโทษไม่จำเป็นต้องรอโอกาส ขนาดที่รองเลขาธิการสพฐ.เจ้านายของผอ.ยังทนฟังไม่ได้ บอกตอบให้ตรงคำถามหน่อย ไม่ต้องพูดยาวช็อตนี้คุณหนุ่มและพี่รณรงค์คือปรบมือดังมาก
ผอประยง
ครับ
ตอบให้ตรงคำถาม นะ
ครับ
ไม่ต้องพูดยาวไม่ต้องอธิบายขยายความยาว
ในประเด็น
ล่าสุดนายประยงสารภูมิผอ.สพม.สระแก้วถูกสั่งเด้งแล้ว
มีคำสั่งเด้งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมจังหวัดสระแก้วปมกรณีครูสาวสอบติดอันดับหนึ่งประกาศมาและอีก3 วันชื่อหายไป
เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำเอาหลายคนจับตามอง เพราะจู่ๆคนที่สอบได้อันดับหนึ่งทำไมชื่อถึงได้หายไปดื้อๆ แถมยังมีโทรศัพท์ปริศนาโทรมาบอกให้ครูเบนลบโพสต์ที่ทวงความยุติธรรมให้ตนเองออกจากโซเชียล อ้างจะรับผิดชอบโดยการจ้างครูเบนเข้ามาเป็นครูอัตราจ้างแทน แต่ยังไม่มีงบต้องระดมทุน ฟังแล้วก็อีหยังวะ
ก็คือพี่อยากให้หนูนะลบข้อมูลในสื่อโซเชียลออก แล้วทีนี้เรามาคุยกัน เรามาหาทางออกร่วมกัน
เรียกได้ว่ายิ่งฟังผอ.พูดก็ยิ่งมีแต่เครื่องหมายคำถามเต็มไปหมด จากทีแรกบอกมีคนโทรศัพท์มาแจ้งว่าตรวจข้อสอบผิดจึงได้ทำการตรวจใหม่ ว่าแต่คนที่ไม่ได้ทำไมเขาถึงรู้ล่ะว่ามีการตรวจผิด
มีคนมาร้องว่ามีข้อสอบเนี่ย คำตอบเนี่ยผิด น้องก็ได้ไปแล้ว แล้วคนที่ได้ก็ตกไป
แล้วทำไมคนที่ไม่ได้ถึงรู้ว่าตัวเองได้ อันนั้นสงสัยเฉยๆไม่ได้อะไรมาก
พอเล่าไปเล่ามาผอ.ดันหงายการ์ดบอกจริงๆแล้วไม่มีเรื่องตรวจผิดอะไรทั้งนั้น เป็นการหยิบชื่อผิดตั้งแต่ต้นเพราะครูเบนและคุณปิยะมีเลขที่สอบติดกัน เป็นความผิดพลาดของคนประกาศรายชื่อ แต่เหตุผลนี้ก็ยิ่งฟังไม่ขึ้นกว่าเดิมซะอีก ถ้าหยิบชื่อผิดแค่อันดับ1แล้วทำไมอันดับ2ถึง10มีการสลับที่นั่งกันไปด้วยล่ะคะเนี่ย ตรงนี้ผอ.จะอธิบายยังไง
4 5 6 7 8 9 สลับหมดเลย ขึ้นและลงเล็กน้อยแล้วแต่คน คำถามก็คือถ้าตกลงแล้วมันแค่เป็นการหยิบชื่อผิดคนเดียวระหว่างคุณปิยะที่หนึ่งตัวจริงกับคุณครูเบน ทำไมที่เหลือสลับอ่ะ
พอพี่หนุ่มถามว่าคะแนนครูเบนกับคุณปิยะได้เท่าไหร่กันแน่ผอ.ก็บอกเปิดเผยไม่ได้ต้องให้เจ้าตัวเข้ามาทำหนังสือเอง
คะแนนของน้องเบนน่ะได้เท่าไหร่ แล้วคะแนนของทางฝั่งของน้องปิยะเนี่ยที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยได้เท่าไหร่
ตอนนี้เนี่ยผมไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้เพราะว่ามันเป็นส่วนที่เจ้าตัวเขาจะต้องมาขอโทษแทน
เจ้าตัวนั่งอยู่นี่นะครับเจ้าตัวยอมไหม
ไม่ใช่ครับเขาจะต้องมาทำบันทึกขอดูคะแนนเอง
จะให้ไปหารัฐมนตรีใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อย่างนั้น
สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่เป็นเรื่องที่ประชาชนจับตามองและต้องทำให้ขาวสะอาดครูเบนไม่ได้แค่เสียใจและผิดหวัง แต่เธอยังเสียโอกาสในหลาย ๆ อย่างเพราะต้องลาออกจากที่ทำงานเดิม ต้องยกเลิกการไปรับปริญญาเนื่องจากตรงกับวันรายงานตัวที่สระแก้ว มิหนำซ้ำความฝันที่อยากจะกลับไปดูแลยายป่วยก็ต้องพังลงต่อหน้าต่อตาทำเอาหมดศรัทธาในระบบการสอบไปเลย กระทรวงศึกษาธิการควรเป็นหน่วยงานที่มีแต่ความถูกต้อง เพราะเป็นต้นแบบของการสอนคน แต่ทำไมถึงได้ผิดพลาดซะเองแบบนี้ล่ะคะเนี่ย